والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์พึงประสบความดีงามได้รับความดีงามนี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺครับ รักอัลลอฮฺ รักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักบรรดาพุทธิศรัทธานะครับและก็รัก บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ ก็คงจะนำเรียนกับพี่น้องนะครับเรื่องของท่านหญิงอุมมุอิมารอห์นะครับนั่นเป็นตอนจบของเรื่องนะครับโดยประมาณก่อนหน้านี้2หรือ3ตอนก่อนหน้านี้นะครับที่นำเรียนกับเรื่องราวของซอฮาบียะห์ท่านหญิงนาซิบะอุมมุอิมารอห์สามีของเธอท่านเซดและก็อับดุลลอฮ์และก็ฮะบีบนะครับอัลลอฮุอันฮุมทั้งหมดรับอิสลามพร้อมกันเลย หลังจากที่ไปพบกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับเธอก็เป็นครูคนแรกของชาวเมืองมะดีนะห์เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิงที่เอาอิสลามไปบอกกับชาวมะดีนะห์ก่อนที่ท่านนบีจะอพยพจากมักกะฮ์ไปสู่เมืองมะดีนะห์ ทำงานเผยแพร่อิสลามด้วยกับความภาคภูมิใจบ้านแต่ละบ้านแต่ละหลังที่ท่านหญิงนาซิบะห์ได้ไปนำเสนออิสลามปรากฏว่า อัลลอฮ์ได้ทรงให้ความเมตตาผลงานแห่งการเผยแพร่อิสลามของผู้หญิงอย่างท่านหญิงนาซิบะห์หรือท่านหญิงอุมมุอิบารออันฮาประสบความสำเร็จ นะครับชาวผู้หญิงมุมินะห์ซอฮาบียะห์ชาวเมืองมะดีนะห์รับอิสลาม นี่คือตัวอย่างนะครับอันหารกล้าเป็นตัวอย่างในความเป็นคุณครูคนอาจจะเรียกดังนั้นก็ได้ว่าเป็นครูคนแรกของบรรดามุสลิมะห์นะครับเป็นผู้หญิงที่จะไปบ้านโน้นบ้านนี้โดยประมาณนี้แล้วก็ นำเสนออิสลาม พี่น้องครับในช่วงสงครามอูฮุดนะครับเรา เรียนกันมาก่อนหน้านี้ก็คือเธอได้พูด กับ สามีคือท่านเศษว่าถึงเวลาแล้วนะสามีอันเป็นที่รักของฉัน เราช่วยกันปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ สามีอันเป็นที่รักของเธอบอกเลยว่าโอนาซิบะเอ๋ยใช่แล้วถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องต่อสู้เพื่อปกป้องป้องกันศาสนาของอัลลอฮ์ ขอให้เธอได้เตรียมอาวุธให้กับฉันด้วย แล้วเธอก็เตรียมอาวุธให้กับสามีต่อมา ลูกก็บอกกับเธอว่าคุณแม่ครับถึงเวลาแล้วเช่นกันที่ลูกสองคนพี่น้องเราจะปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ขอให้คุณแม่ได้ตระเตรียมอาวุธให้กับลูกด้วยทั้งท่านอับดุลลอฮ์และก็ท่านฮะบีบนะครับและก็ท่านเซดสามคน พ่อลูกออกไปในสงคราม แล้วขณะเดียวกันครับไม่ใช่เฉพาะแค่นั้นนะครับ ท่านหญิงอุมมูอิมารอก็บอกใช่ฉันตระเตรียมไว้ให้กับลูกและฉันก็จะตระเตรียมอาวุธไว้เพื่อปกป้องศาสนาของเราด้วยเช่นกัน สงครามอูฮุดอย่างที่นำเรียนว่าเธอได้ปกป้องท่านนบีบาดแผลฉกรรจ์ที่บ่าของเธอครับถึงแม้ว่าจะสลบไปด้วยกับบาดแผลอันลึกนั้น บาดแผลอันสาหัสนั้นก็ตาม ฟื้นขึ้นมาเป็นนะครับเขาถามอะไร มันเป็นตัวอย่างนะครับว่าท่านหญิงนัสซิบะห์ไม่ได้ถามเลยว่าถ้าเราอาจจะถามว่าหมอมาหรือยัง ฉันสลับไปอย่างไร แล้วก็ฉันจะเป็นอะไรแต่พี่น้องที่รักขอแล้วครับทำไมเล่าเราถึง รักซอฮาบียะห์ท่านนี้ ขณะที่เธอนอนหายใจระรินอยู่เนี่ยเธอบอกว่าไม่ต้องถามหรอกว่าฉันเป็นอย่างไร แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือท่านหญิงอุมมุอิมรอครับ พอไปพบกับท่านนบีเธอบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์ สิ่งที่ฉันได้สูญเสียทั้งหมดหากว่าสามีของฉันจะเสียชีวิตลูกของฉันได้เสียชีวิตหรือทั้งหมดเนี่ย อัลฮัมดุลิลละห์อินนาลิลละฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน แต่ มันเป็นสิ่งที่ดีงามมากวันนี้ปรารถนาแล้วว่าขอให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีชีวิตอัลลอฮ์ทรงให้การช่วยเหลือนี่คือวีรกรรมอันห้าวหาญจนกระทั่งเรื่องราวของท่านพี่น้องครับเรื่องหนึ่งผมย้อนกลับไปนิดนึงว่า ตอนนี้ในช่วงของสงคราม ที่ต้องต่อสู้กับมุซัยละมะอัลกะซาบที่อ้างตัวเป็นนบี คำพูดที่เธอได้เคยพูดไว้ในช่วงของสงครามอูฮุดเธอก็กลับมาพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งกับลูกว่า ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะปกป้องป้องกันศาสนาของอัลลอฮ์ ครับต่อสู้กับมุซัยละมะอัลกะซาบการเพียงพล้ำได้เกิดขึ้นนะครับหนึ่งจากนั้นท่านฮะบีบซึ่งเป็นลูกของเธอ นะครับได้ถูกจับเป็นเฉลยให้กับมุสลิมะพวกเขาได้บังคับให้ท่านฮะบีบออกจากศาสนาของอัลลอฮ์แต่ท่านฮะบีบนั้นยังคงยืนกรานว่า อัลลอฮ์คือพระเจ้าองค์เดียวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ หลังจากนั้นเป็นนะครับอะไรได้เกิดขึ้นกับท่านฮะบีบซึ่งเป็นลูกชายของเธอ ท่านฮะบีบได้ถูกจับ หมายความเป็นเฉลย ศัตรูได้สับร่างของท่านฮะบีบซึ่งเป็นลูกของเธอสับสับสับนะครับจน ขณะที่สับเนี่ยพี่น้องครับขณะที่ถูกทำร้ายเนี่ย ท่านฮะบีบบอกอย่างไร ฮะบิบท่านฮะบิบซึ่งเป็นลูกของเธอบอกว่า มันเป็นเรื่องปกติ ความเจ็บปวดมันไม่มีอะไรมากหรอก ถ้าหากว่าเป็นแพะเป็นแกะนะครับเมื่อถูกเชือดแล้วถลกหนังไปแล้วความเจ็บปวดก็ไม่มีแต่ฉันขอยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น นี่คือวีรกรรมอันหาญกล้าของครอบครัวของท่านหญิงนาซิบะห์พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ เมื่อข่าวการตายของท่านฮะบีบมาถึงนาซิบะห์ผู้เป็นบรรดานางไม่ได้แสดงความตกอกตกใจอะไรหรอกครับ ไม่ได้ร้องไห้ทีโพยทีพายและก็ไม่ได้พร่ำรำพันแต่อย่างใดเลย นางพูดอย่างเด็ดเดี่ยวและอีหม่านศรัทธาและก็เชื่อมั่นว่า บัดนี้ ไม่มีใครเป็นตัวแทนแก่ฉันในการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์แล้ว มันคืออะไรเล่าเป็นนะครับท่านเซดอัชชะฮีดสามีของเธอก็เสียชีวิตไป ลูกของเธออับดุลลอฮ์ก็เสียชีวิตไป ท่านฮะบีบก็ถูกสับร่าง ของเขา จนกระทั่งทั้งหมดนั้นได้ชะฮีดชูฮาดะเธอได้บอกครับว่าบัดนี้นาซิบะห์พูดรำพึงกับตัวเองว่า ไม่มีใครเป็นตัวแทนกับฉันในการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์แล้วว่าแล้วเธอทำอย่างไร เวลานี้ทำอย่างไรพี่น้องครับว่าแล้วนางก็ฉวยดาบและคันธนูขึ้นบ่า และออกตามไปในสนามรบพร้อมกับอับดุลลอฮ์ผู้เป็นผู้ชาย ของนาซิบะห์ ในสมรภูมิยามามะก็ยังเป็นนาซิบะห์คนเดิม นะครับสักครู่ท่านฮะบีบเสียชีวิตไปแล้วชัยฮีดไปแล้วตอนนี้เหลือลูกชายอีกคนคือท่านอับดุลลอฮ์ เป็นนาซิบะห์คนเดิมอย่างไรครับคนเดิมเหมือนกับในสมรภูมิอูฮุด วีรกรรมอันห้าวหาญของเธอนะครับเธอเป็นนักรบที่เก่งกล้ารุกตะลุยข้าศึกด้วยดาบคู่มือ ถ้าอยู่ห่างศัตรูพี่น้องครับเราเรียน เรื่องราวของสุบะว่าเธอนั้นมีความเก่ง ในเรื่องของธนูด้วยนะครับเธอก็เหนี่ยวน้าวคันธนูต่อสู้อย่าง ห้าวหาญจนทำให้ศัตรูต้องลำบากใจอย่างที่สุดเหมือนดังที่เคยเกิดขึ้นในสมรภูมิอูฮุดดังเช่นในสมรภูมิอูฮุดที่บรรดาศัตรูต้องลำบากใจมาแล้ว ดังนั้น ศัตรูหมู่หนึ่งจึง รีบมาหานางหมายสังหารนางเสียอย่างที่นางเคยประสบมาแล้วเมื่อคราวก่อน และเธอก็ได้ชะฮีดะ นี่คือ ซอฮาบียะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับเราได้บทเรียนนะครับจากที่นำเรียนกับพี่น้องนะครับในเรื่องของท่านหญิงนาซิบะห์ พี่น้องครับ อิสลามให้ความสำคัญ กับมุสลิมะ ผู้หญิงนะครับผู้ศรัทธา จากประวัติศาสตร์เราจะพบว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญในแง่มุมของประวัติศาสตร์ จะมีวีรกรรมอันหาญกล้า นะครับในการปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์เหมือนดังเช่นท่านหญิงนัสซิบะห์ วันนี้เป็นนะครับเรื่องราวเหล่านี้แหละอยากจะนำเรียนว่าภูมิใจเถอะครับ หากว่าเรามีลูกผู้หญิง ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เธอนั้นเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ วันนี้เราไม่ต้องลำบากเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับ ตลอดระยะเวลา 23 ปีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็23 ปี 13 ปีในเมืองมักกะฮ์ เราจะเห็นบทบาท ของซอฮาบียะห์นะครับท่านหญิงคอดียะห์ท่านหญิงอุมมุสุไลนะครับในโอกาสหน้าคงจะพูดคุยกันเรื่องราวของซอฮาบียะห์ท่านนี้นะครับและก็เรื่องของท่านหญิงนาซิบะห์ วันนี้เราบอกลูกหลานของเรานะครับให้กำลังใจกับพวกเขาให้โอกาสกับพวกเขา ให้เขาได้เตรียมตัวไปสู่การเผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์ วันนี้ไม่ต้องจับอาวุธ เพราะ บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับแล้วคนยุคก่อนสลัฟฟุศอละห์ตาบีตาบีวะสลัฟฟุศอละห์ทั้งหมด เขาได้เสียสละมาแล้ววันนี้อยากจะให้เป็นเรื่องราวที่ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับให้ลูกหลานของเราเนี่ย เป็นลูกหลานที่ช่วยกัน ผดุงไว้ซึ่งอิสลาม ครับไม่ต้องลำบากดังนั้นแล้วนะครับการญิฮาดณปัจจุบันนั่นก็คือการแสวงหาวิชาความรู้ ท่านเรื่องราวของท่านหญิงนัสซิบะห์นะครับเป็นตัวอย่างให้กับบรรดามุสลิมะรวมทั้งมุสลิมีนด้วยนะครับในการเผยแพร่อิสลาม ในการปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์วันนี้เราปกป้องอย่างไรเล่าพี่น้องครับช่วยกัน บอกกล่าวเล่าเรื่องอิสลาม ปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ด้วยกับจรรยามารยาทของอิสลาม จรรยามารยาทดังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับสิ่งที่เป็นปัจจัยในการเผยแพร่อิสลามณปัจจุบัน นั่นก็คือดังที่ท่านนบีนะครับได้บอกไว้ แนะนำที่เป็นโปรไฟล์ถ้าเป็นผู้ชาย นั่นก็คือการมีมารยาทที่ดี และการมีศาสนาเพราะผู้ชายที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นลูกชาย ก็ตาม สิ่งที่เป็นของขวัญชิ้นงามนั่นก็คือการมีศาสนามีอัลลอฮ์และก็มี มารยาทอันดีงามอัดดีนนะครับวัลอัคลากสองอย่างนี่แหละครับที่จะเป็นโปรไฟล์ในการที่จะทำงานรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ แล้วก็ถือว่าเป็นถ้าพูดดังนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญที่จะมอบให้กับภรรยาซะด้วยซ้ำ ส่วนผู้หญิงนะครับก็ต้องดีใจนะครับว่า ช่วยกันปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์นะครับเราไม่ต้องลำบากดังนั้นหรอกครับเหมือนท่านนบีเหมือนบรรดาซอฮาบะห์หรอกครับวันนี้การญิฮาด ในวิถีทางของอัลลอฮ์ก็คือภูมิใจในความเป็นมุสลิมะ แล้วก็การเลี้ยงดูลูกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงก็ตาม ให้เขานั้นได้เป็นกำลังสำคัญของการเผยแพร่อิสลาม ด้วยกับวิชาความรู้ของเขา ด้วยกับ จรรยามารยาทที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ช่วยกันปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ครับเราไม่ต้องลำบากดังนั้นเลยนะครับฉะนั้นเรื่องราวของประวัติศาสตร์จึงเป็นเรื่องของความสำคัญ ก็พยายามที่จะนำเรียนเอาเรื่องราวของ ประวัติศาสตร์เหล่านี้แหละครับมาพูดคุยกันนะครับในรายการพูดคุยกันแล้วก็จะให้ได้เป็นข้อคิดวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าเรื่องราวของท่านหญิงอุมมูอิมารอพี่น้องจำชื่อนะท่านหญิงอุมมูอิมารอ หรือท่านหญิงนาซิบะ ซอฮาบิยะห์ของท่านนบี รับอิสลามในช่วงที่มาพบกับท่านนบีรับอิสลามพร้อมกับ สามีของเธอท่านเซด และก็ลูกของเธอทั้งสองคน นะครับและก็ช่วยศาสนาของอัลลอฮ์เผยแพร่อิสลามฉะนั้นวันนี้นะครับอยากจะนำเรียนว่าขอให้ลูกหลานของ เราของพี่น้องนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่อิสลามบทบาท วีรกรรมเหล่านี้บรรดาซอฮาบิยะห์และซอฮาบะห์เหล่านี้นะครับเป็นตัวอย่างให้กับเราเรามาช่วยกันปกป้องท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์และก็ช่วยกันปกป้อง ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเรียนรู้อิสลามร่วมกันในประวัติศาสตร์เหล่านี้และพี่น้องครับภูมิใจ แล้วก็ดีใจแต่ครับว่างานบนหน้าแผ่นดินเนี่ยงานที่มีเกียรติและยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คืองานเผยแพร่อิสลามเพราะอะไรเล่าเพราะเป็นงานของท่านนบีช่วยกันนะครับเป็นส่วนที่เติมเต็มซึ่งกันและกันบอกเรื่องราวอิสลามเผยแพร่อิสลามด้วยกับอัคลักษณ์มารยาทอันดีงามจากตัวอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้จากลาไปก่อนครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.